สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะฮะที่ ติดตามช่องหามาเล่านะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ มูรีวิวนะฮะวันนี้ก็มาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็ไป รดน้ำดำหัวไปทำบุญกันแล้วนะครับ และแน่นอนครับ วันนี้นะฮะผมก็จะ หาของมูมูมารีวิวให้ดูให้รู้จักกันอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ในศาสตร์ของทางความเชื่อนะที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลังนะฮะ ก็จะมีเครื่องรางหลายประเภทอย่างเช่น พวกแหวนตระกูลแหวนและพระเครื่องวัตถุมงคลการสักยันต์ กุมารทองหุ่นพยนต์แหวนหางช้างต่างๆ แต่วันนี้ฮะจะนำเสนออีกสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือสิ่งนี้ นี่นะครับ สิ่งนี้นะฮะ เป็น สายสำหรับคาดเอวนะฮะหรือว่าจะเรียกว่าเป็นเข็มขัดก็ได้นะครับ และนี่คือนะฮะสายคาดเอว ผ้าห่อศพผีตายโหงครับ นี่นะฮะให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ตรงด้านหัวนะฮะก็จะทำเป็นตะกร้อนะครับ ซึ่งผ้าห่อศพแบบนี้นะครับ เป็นสายเข็มขัดแบบนี้เนี่ยก็จะเป็น ในตามตำราของสายพ่อเทียมชิวใจเอื้อนะฮะอาจารย์ที่ทำเนี่ย ก็คือ อาจารย์เอนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในศิษย์ คนสำคัญนะฮะของพ่อเทียมนะฮะ ท่านได้ทำขึ้นมา เท่าที่ได้ฟังจากพ่อเทียมนะฮะที่ได้มีการบอกเล่าผ่านรายการของพี่นัทผีพี่นัทเดอะช็อคนะฮะ <coughs> ก็จะบอกว่าวิธีการทำเนี่ยจะใช้ผ้าห่อศพนะฮะที่ เป็นห่อศพตายโหง ตายโหงจากอะไรตายโหงจากอุบัติเหตุเท่านั้นนะฮะจะไม่มีการใช้ผ้าห่อศพของผีตายโหงอย่างเช่น จมน้ำตายผูกคอตายฆ่าตัวตายอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น ผ้าห่อศพจากศพที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ลายถักนะฮะ นี่จะเป็นลายถัก ที่เห็นชัดๆนะครับ จริงๆแล้วผ้าเนี่ยผมเห็น ตั้งแต่ตอนที่ผ้ามาตาก ก่อนจะนำไปห่อนะฮะ ก่อนจะนำไปถัก เห็นตั้งแต่ตอนที่มาตากเพื่อ ให้น้ำฝนนะครับชะล้าง ผมได้ถามอาจารย์ผู้ทำนะฮะท่านบอกว่า วิธีการที่จะเอาผ้ามาทำเนี่ย ขั้นตอนการทำความสะอาดที่ผ้าเนี่ยจะไม่ใช้การซักนะฮะ จะใช้เป็นขั้นตอนในการที่ปล่อยให้ฝนตก แล้วก็ชะ คราบเลือด ไปเรื่อยๆจนกว่าผ้าจะขาวนะครับ จากนั้นก็จะนำมาถัก ตาม พิธีนะฮะมีการจารคาถาต่างๆอันนี้ก็จะเป็นการสงวนไว้นะไม่ได้บอกเราถึงตรงนั้น จารคาถาตามผ้าแล้วก็ถัก เป็นเส้นเส้นเส้นขึ้นมาถักเป็นเส้นสาร ต่อกันนะเป็นเข็มขัดของหนึ่งคนอันนี้คือของผมเองนะของส่วนตัวผม นี่นะครับ สำหรับถ้าใคร มีความสนใจหรืออยากจะ หาข้อมูลหรืออยากจะ มี เครื่องรางประเภทนี้นะฮะติดตัวเนี่ย ก็สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook ของอาจารย์เอนะครับชื่อ วังหน้าพญาเสือหาไม่ยากครับ ก็เท่าที่คุยกับอาจารย์มาเนี่ยล่าสุดก็อนาคตอาจารย์อาจจะเปิด ทำรุ่นที่2อยู่นะครับ ก็ยังไงก็ ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองไปติดตามดูนะแต่จะบอกว่า สวยครับ และนี่นะฮะนี่ก็คือมูรีวิวอีกครั้งนึงนะครับหาของเด็ดๆนะฮะ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องหามาเล่าไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็กด Subscribe เอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการหาของดีๆ ของมูมูมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ